เอ้ยอย่างนี้โดนบอกเลยว่ายัด ทุ่ม combo คอมจอย อุ้ยนี่ไง แล้วมาแล้วผมจับเข้าบ้านเลยเรียกมาคุยปรับทัศนคติ นี่ไงไม่กลัวไม่เกรงผมบอกเลยแล้ว mana ผมหมดผมคุยในคือ mana หมดนะครับจังหวะนี้แล้วยกมาผมยกต่อเลยแต่มันยก แล้วเราค่อยเล่นแล้วจังหวะนี้ไปแล้วยกมา3ตัวแล้วผมรอจีต่อยกกลับมา1ทุ่มไปเล่นต่อนะผมจะจี Ayo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่กับฮีโร่ใหม่ล่าสุดของ Mobile Legends Bang Bang นะครับอย่าง Zhuxin นะครับถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะเป็นสุดยอด mage control แบบว่า True Control นะครับสามารถควบคุมฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้แบบจริงๆเลยก็คือการยกลอยนะแต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับ โดยเดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดูอย่างนี้จี้ปั๊บแล้วก็ จับทุ่มปั้งนี่แล้วก็ค่อนข้างจะแรงด้วยแต่ว่าติดอย่างเดียวคือ mana หมดเร็วนะครับแต่ว่า passive รี mana ได้อยู่จะใช้เวลานะ ก็ เป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ผมว่าตัวละครมันค่อนข้างจะดูดีมากๆแล้วก็เก่งมากๆนะแถมน่ารักด้วย <laughs> หลักๆแล้วนะ โดยเงื่อนไขที่เราจะยกฮีโร่ศัตรูได้เนี่ยก็คือเราต้องทำให้ stack ใต้เท้าของ skill 2เนี่ยเต็มปั๊บเราจะยกได้อย่างนี้เห็นไหมยกให้เพื่อนเราเพื่อนก็ไม่เล่นไงเราก็ยกฟรีไปแต่ว่าจังหวะนี้ยกได้อีกรอบแต่ว่า mana หมดก่อนนิดเดียว ผมไม่ถึงแล้ว ก็เราเอา spell มาเป็น sprint นะเพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ออกก่อนเพื่อน เฮ้ยติ๊กบวกกันละ อุ้ยเอาโดนผมอย่างนี้ผมอยู่วงนอกผมลอย ผมทุ่มผมลัดผมเอาหมดผมบอกเลย แล้วจี้อยู่โดนครับเอ็กซ์น่าอย่างนี้ไปยากเพื่อน ผมซิกแซกอยู่นะ สักรอบไหม mana หมดก่อนโอเค รอลัดปับโอ้โห เรื่องลัดเราจะ Itsanort บอกแล้วค่อนข้างจะแม่นแล้วก็ได้ ultimate skill มาแล้ว ultimate skill ก็โชว์ไปเลยแล้วกันก็จะเป็นการพุ่งไปนะแล้วก็ได้เกาะการเวทกับกายภาพแล้วก็แถมสร้าง damage รอบๆด้วย มากันนะแต่ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่โอ้ยตัวนี้ได้เล่นต่อเนี่ย mana ยังมีอยู่เพื่อนทุ่มมาตรงนี้นะครับไม่ให้เขาหนี อีกสักรอบปะ ผมหมดก่อนวะ สุดระยะเพื่อนฟรังโก้รอดึงแต่ว่าไม่โดน โอเคสวยแล้ว ถอยเลย ถือว่าได้คุ้มนะเมื่อกี้ได้มา3ตัว เอ้ยอย่างนี้โดนบอกเลยว่ายัด ทุ่ม combo คอมจอย บอกเลยว่าผมนัดกันมากันเลยนะครับสำหรับ2ตัวนี้แอตลาสกับ Zhuxin แต่ว่าไม่ได้กดมาด้วยกันไม่รู้ว่าทำไมถึงกดแอตลาสมานะผมก็อยากลองเล่นเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเพื่อนเล่นเกมนี้เท่าไหร่แต่ว่ามีคนกดมาให้แล้วก็ชิลเลย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะ combo กันได้แอตลาสจับทุ่มแล้วก็ Zhuxin รอยกอีกทีนะอุ้ยเพื่อนเต็ม แล้วผมรอจี้อยู่นะ อุ้ยอันนี้ของมอสครบ มาเปล่า อุ้ยมาจริงไอ้เหี้ยเรามุมกำแพงนี่หว่าเรามุมอร่อยอย่างนี้เจอมัวคุณต่อยมานี่ อ้าวคุณเข้าไปในป้อมอย่างนี้คุณรู้หรือเปล่าคุณจะไม่ได้ออกอ่ะ ผมรอจี้อยู่ผมรอจี้อยู่ กลับมานี่ ชอบอยู่ในป้อมก็เข้ามาอยู่นี่เพื่อนฮัลโหลเพื่อน กูดึงกันขนาดนี้แล้วฆ่ามาดิเฮ้ย
So gentle.
โอ้ยปล่อยมันรอดดิครับจริง เพื่อนไม่เล่นแล้วก็ปล่อย เฮ้ยเอ้ยแล้วมาว่ะ ผมกำลังจะปล่อยเซอร์แล้วแต่ว่า ulti สวนไปได้มาหนึ่งตัว unstoppable อุ้ยโดน hook นี่กูรอดยากอุ้ยรอดอยู่เฉยเฉย ทุ่มเลย ไม่ใช่ทุ่มกูเมื่อกี้ทุ่มแอตลาสบอกแล้วว่า combo คอมจอย double ทุ่ม โอเค ได้มา5-0แล้วตอนนี้กูบอกเลยว่าได้คลิป เออ slow ไปแล้วก็จี
Glow brighter with thy desire.
ทุ่มทุ่มกูแหละกูไม่น่าห้าวเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดน้อย shutdown ฟรีๆโอ้ย
Illuminate.
เอาไงเล่นได้นะเพื่อน hook ไม่โดนจังหวะนี้โชว์ combo ไป skill 1 slow นะครับ แล้วก็ ulti ยัดก่อนแล้วก็ skill 2นะ อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็จับทุ่มมา ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้มา อีกสักรอบไหม จะถึงแล้วนะอ้าวเรียบร้อยปุ๊บเรียบร้อย skill 1ผมไม่ค่อยได้ใช้ก่อนนะ เอาไว้ slow แล้วก็เอาปิด damage อะไรมานี่แหละส่วนมาก นี่ไง สองตัว อีกสักตัวไหม ได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย อุ้ย
เฟี้ยวมาก
โอ้ยมันยกกูก่อนว่ะเฮ้ย แล้วคุณรู้หรือไม่ ผมก็จ้องจะยกคุณ เสิร์ฟให้เพื่อนแดก
ขาวๆเลยพี่น้อง
แต่ว่ากูถอยไม่ได้แล้ว กูต้องจีแล้วจังหวะเนี้ย โอเค ผมจะ ulti ยัด อุ้ย นี่ไง แล้วมาแล้วผมจับเข้าบ้านเลย เรียกมาคุยปรับทัศนคติ นี่ไง ไปไหนครับฟังโก้ ปล่อยไปก่อนแล้วกันช็อตนี้กูโชว์หล่อ เฮ้ยฟังโก้ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนนะ ไม่โดนนะ คุณได้แม่นหรือเปล่าครับ แล้วเรียกอย่างนี้ เรียกว่าทัศนคตินะ อ้าว ยกลอย มาเพื่อนกูเสิร์ฟแล้ว อิ่มอร่อยด้วยกัน เออ ไปสอง แอดลาสยศอีก แล้วเข้าบ้านอีกสองตัว อะไรเนี่ย งงหมดแล้ว นี่ไง โอ้โหวายจัด combo combo คอมจอย ออกมาก่อนไหม ออกมาคุยกันก่อนไหมฮัลโหล ออกมาก่อน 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 โอ้โหที่มานาหมด ไม่งั้นได้คุยกันแน่ แล้วเปเตรินก็เหมือนจะเล่นอยู่ เอาไง แต่ว่า sup เราตายไง แต่เราจะเล่นไง แต่ mana หมดไง เฮ้ย จะเล่นอยู่อย่างเงี้ยนิดเดียวนิดจีนะ อุ้ย อะไรครับ มา ulti แล้วก็จากไป โอ้ย แล้วเรียบร้อย อย่างนี้รอดยาก ฟังโก้ ไม่ต้องกลัว ผมรอจีอยู่ เรียบร้อย คิวฟรี เพื่อนไม่ตายด้วย โคตร safe แล้วแอตลาสมานะครับ อยู่ด้วยกันแล้วไปได้ไกลเพื่อนสองตัวเรา
May this lantern glow
ไม่นัดกันมาแต่ว่าเล่นตัว combo กันได้วะโคตรเจ๋วอาจจะอ่าน comp เป็น อุ้ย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 เอาอุ้ยมาไงอัลฟาเพื่อน แล้วผม ulti ส่วนผมไม่ได้กลัวนะ ผมไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงผมบอกเลย แล้ว mana ผมหมดผมกลัวอย่างนี้คือ mana หมดนะครับจังหวะนี้แล้วยกมาผมยกต่อเลยแต่มันยก แล้วผมจีอยู่ แต่ไม่มีจีแล้ว skill 1ไปก่อน อุ้ยอุ้ยเชี่ยเออนิดเดียวเอง skill 2มันรีไม่ทันนะครับ passive มันจะรี mana ให้จริงแต่ว่ามันไม่รีขึ้นแบบตอน fight นะมันจะออกตอนส่วนมากมันจะออกตอนที่เราออก fight แล้วเราก็จะรี mana ให้ แต่ก็ไม่ได้รีแบบทีเดียวเต็มหลอดก็ค่อยรี แต่อย่างเงี้ยได้ reposition และคุณน่าจะได้รีกลับไปบ่อด้วย ผมดูทรงแล้ว โอ้โหแล้วจังหวะนี้แรงจัด2ทุ่มตายแล้วรอเสิร์ฟต่อให้เพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่ทันทามัสวิ่งอยู่แต่ว่าฟังโก้วิ่งเร็วกว่าไปซะแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรากลับไปรีอุ้ยอันนี้มาไงดูเดี๋ยวโรนัลโดของจริง เอา อะไรวะ เพื่อนตีหลอดก่อนเลย โอ้ยกูเอาสุคุนะมากูได้แอคกันแหละ เฮ้ยเชี่ยบวกเฉย จู่ๆก็มีไฟกูแค่มาเคลียร์ creep ฮัลโหล เฮ้ยมอนโคฟรีอุ้ยกูโดนเสยหน้าเข้ามา แล้วกูเสยกลับ แล้วเก็บ4ไปเลยแม่เนี่ยของทามัส ไอ้เหี้ย Zhuxin
Only to test the will behind them.
เอ้ยคุณจะมาการคุณแน่ใจหรือเปล่าผมรอยกอยู่นะ
Illuminate.
ผมรอสับโดยแหละ อ้าวคุณไม่รู้จัก mage ใหม่ดิสาย control เรียบร้อย กูไม่เก่งหรอกแต่เพื่อนกูแรงอุ้ยมันยกทหารของมิสนาด้วยว่ะโคตรเอา เฮ้ยฟังโก้ยังไงเพื่อนผมรอแอตลาสเปิดผมยัดต่อเลยตัวนี้เขาไปแล้วยก2มาสยองขวัญผมรอดึงเฮียอะไรผมรอยกแต่ผมโดนดึงแต่ผมทุ่มกลับมาผมไม่ยอมไงแล้วผมจะเล่นต่อ โอ้โหแล้วไม่ไหวแล้วมันตีหมด มานากูจะหมดเหมือนกันร้อยหล่อเหลือเกินทั้งสองอย่าง รอรีใหม่เพื่อนเดี๋ยวได้รอใหม่แอตลาส ถือว่า combo เรามาอยู่อ่ะเฮ้ย รอแอตลาสเปิดแล้วเราค่อยเล่นแล้วจังหวะนี้ไปแล้วยกมา3ตัวแล้วผมรอจีต่อยกกลับมา1ทุ่มไปเล่นต่อไงผมจะจี แล้วผมรอยกแล้วมาอย่างนี้ไม่ต้องกลับกับผมได้ไหมแล้วเขากลับไปแล้วกลับบ้านไปแล้วแต่เพื่อนกินไม่ทันนิดเดียวเองโอ้ยได้หล่อแล้วเพื่อนเมื่อกี้
May this lantern
เฮ้ยหุยเปิดจังหวะนี้ยก2สยองขวัญอีกแล้วรอจี จีทุ่ม1ไม่ตายสักทีสักทีเหรอวะ รอมานาลีผมกดสปินรอเลยแล้วคุณจะทำยังไงจะคบเพื่อนเหรอครับ อุ้ยเชี่ยมานาหมด กูอย่างเดียวคือมานาหมดมานี่มานี่มาคุยกันตรงนี้ กลับกับผมได้ไหมผมบอกเลย มานากำลังรีครับใจเย็น กำลังรีมองข้ามไปก่อน แล้วยืนมองหน้ากันมอสโคบน่าอันตรายอยู่นะสำหรับเรา ถ้าแม่งยิงเรามั้ง3ที4ทีก็แตกแล้วมั้งอุ้ยระยะผมแน่ใจหรือเปล่ารอยกนะสับโดดสับลอย แต่มอสโคบวีแล้วผมมองคุณอยู่นะผมไม่สนใจเหรอคุณคิดผมไม่สนใจคุณแล้วผมจี้คุณอยู่นะครับฮัลโหล ทุ่มทิ้งเลยเธอทุ่มเทเราทุ่มทิ้งนี่แหละของแท้ ยิงตั้งนานกูจับทุ่มแม่งเลย แต่ทุ่มทหารด้วย เอสนาตัวเดียวแล้วเพื่อนเปิดไว้ ตัวเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมแอตลาสแล้วผมรอยก มาเล่นกันตรงนี้เรียบร้อยน่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตัวใหม่อุ้ย มาไงอะ มาไงอะเฮ้ยเชี่ยแล้วคนกำลังจะพูดปิดคลิปแล้วไง แล้วคุณจะเอาหล่อไงเฮ้ย ก็จบแล้วสำหรับฮีโร่ตัวใหม่อย่าง Zhuxin ล้วนๆเป็น mage control ที่ค่อนข้างจะเก่งนะสำหรับผมแล้วน่าจะปวดมากๆมันสามารถ reposition ของฮีโร่ฝั่งศัตรูได้นะยิ่งเป็นตัวที่อุ้ยแรงขึ้นพอดี ยิ่งเป็นตัวที่นักยิงหรือ marksman ที่ต้องใช้ตำแหน่งในการเคลื่อนที่ไม่เยอะมากนะเน้นแบบเดินยิงปกติมียะถ้าไม่มี ulti ก็ยากอยู่นะสำหรับ Zhuxin เป็นตัวละครที่ damage ไม่เวอร์วังแล้วก็แรงมากผมว่ามันปรับได้สมดุลมากนะครับก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับ Mobile Legends วันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe นะ
Shh, be careful of what you wish for.